สวัสดีค่ะ สุจิตราพิทยานรเศรษฐ์นะคะ อธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ ในโอกาสที่เราจะเข้าสู่ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ขออนุญาตอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือโปรดบันดาลพรให้ทุกท่านมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงนะคะ และไม่ว่าคำพรใดๆก็ตามสิ่งที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมกิจการผู้สูงอายุอยากฝากถึงทุกท่าน ก็คือคำพรที่สำคัญคือคำพรจากผู้สูงอายุที่อยู่ในครอบครัว ในช่วงปีใหม่อย่าลืมไปขอพรจากท่านผู้ใหญ่ในครอบครัวนะคะ พรที่ประเสริฐที่สุดคือคำพรจากบิดามารดาของทุกท่าน ท่านโชคดีที่ยังมีโอกาสได้รับพรนั้น อย่าลืมใช้เวลานี้ให้คุ้มค่า และมีประโยชน์ที่สุดกับชีวิตนะคะ เพื่อเป็นการช่วยรณรงค์และสร้างสังคมสูงวัยที่มีคุณค่าด้วยเช่นกันนะคะ ในโอกาสนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวง แต่ท่านถ้าท่านไปพบผู้สูงอายุหรือผู้ใหญ่ที่บ้านไม่ได้ อย่าลืมส่งรักผ่านไลน์ส่งความห่วงใยผ่านมือถือนะคะ ขอบพระคุณค่ะ โชคดีปีใหม่ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ